สวัสดีครับวันนี้กับผมเชฟสแตรม จะมาสาธิตการทำปลาส้มนะครับปลาส้ม นี่คือนี่เขาเรียกปลาซีแบด ซีแบด ต้องออกเสียงให้ถูกนะครับซีแบด ซีแบดนี่คือปลาซีแบด เราจะทำปลาส้มส่วนผสมมี นี่เลยครับ เลเบอร์ เลเบอร์ ออกเสียงให้ถูกนะครับเลเบอร์ เป็นผงทำแหนม แล้วก็สีกันเลยนะสี ใส่เข้าไปเนี่ยสีแล้วมันจะมีนี่อีกนะครับเนี่ยเขาเรียกผงแหนม เกลือแหนมไม่ใช่ผงแหนม ไหนเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย special สีใส่เข้าไปครับ สี อ้าว คัดสิ เราใส่ผงลงไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใส่กา ไม่รู้ออกเสียงถูกป่ะ ฟาดลงไป วางไว้รอไปเวลา เข้ามาดูใกล้ๆครับเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเคล้าให้ดูนะนี่เอาใกล้ๆเนี่ยนะครับเนี่ยเขาเรียก กาลิก เคล้าเข้าไป ต้องเคล้าแรงนะครับเพราะว่า เนื้อปลาเนี่ยมันจะเละ ถ้าเคล้าแรงอ่ะ
ถ้าไม่เขานี่เราได้ไหม
ฮะ ถามอะไรอ่ะ ต้องค่อยๆคลึงคลึงคลึงให้ทำหน้าแล้วนึกถึงเวลาคลึง แล้วรสชาติมันจะออกมาดีครับถ้าเราคลึง
นึกถึงอะไรคะ
นึกถึงเวลาเราคลึงอะครับ
คืออะไรอ่ะ
คลึงกระจูกระปูอะไรก็นึกไป
กินไม่ลง
ชิมได้ ถ้าเราอยากรู้รสชาติเราก็ชิมดู พูด โอเคไหมครับ ที่ผมทำให้ดูนี่เข้าใจเก็ตกันสักคนบ้างไหมครับว่าวิธีทำปลาส้มเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ
No.
อ๋อโอเค เหมือนกูไป present เมื่อเช้าเหมือนยายซีเรียไป present เมื่อเช้าเลย โอเคยัง เข้าใจยังครับถ้าไม่เข้าใจอ่ะโทรมาถาม ไม่ใช่เงียบกัน พอแล้ว